พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ปัญหาของโรงเรียนวัดบางใหญ่เนี่ยหนึ่งมีครูไม่ครบชั้นสองสอนก็ไม่ครบแปดสาระนี่คือปัญหาเพราะฉะนั้นมันส่งผลไปถึงผลการเรียน ผลการประเมิน ก็ไม่ดีแล้วปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือนักพบว่ามีนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้อยู่ในโรงเรียน ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ไปได้เลยประกอบกับสภาพบรรยากาศของโรงเรียนเดิมๆนะครับด้านสิ่งแวดล้อมก็ไม่เอื้อ คุณครูก็หน้าตาก็ไม่ยิ้มแย้มกันเลยเนี่ยนี่คือบรรยากาศ มันไม่เอื้อไม่เอื้อที่จะให้เด็กเขาสนใจในการศึกษาเล่าเรียนเลย อันนี้คือปัญหาของโรงเรียนสมัยก่อนนั้นนะนะมีนักเรียนเยอะมาก แล้วมันก็ลดลงลดลงคือศรัทธาของชุมชนเนี่ยเริ่มถอยลงไป ลูกเขาไม่มีความสุขเลย เขาย้ายครับเขาหนี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง โดยการนำของท่านอนุสรณ์ฟูเจริญ ก็ได้นำเสนอเรื่องการใช้สื่อทางไกลเฉลิมพระเกียรติจากโรงเรียนวังไกลกังวลซึ่งนำเสนอว่าจะแก้ปัญหาเรื่องครูไม่ครบชั้นเนี่ยได้แก้ปัญหาเรื่องสอนไม่ครบสาระได้และจะส่งผลดีต่อผู้เรียนผมมองแล้ววิเคราะห์แล้วมันตอบโจทย์ได้จริงๆ ผมก็เลยนำกลับเข้ามาประยุกต์ใช้ในโรงเรียน
ห้าลบด้วยแปดอ่ะทุกคนนำขึ้นมาห้าสิ
อ่า เวลากระจายจากหลักสิบไปต้องกระจายกี่จ๊ะ
มีอยู่เท่าไหร่ดูที่ตัวตั้งก็คือห้า
สิบ เออเกินสิบไม่ได้
ห้าลบด้วยแปดได้ไหม
เกินสิบไม่ได้
หนูมีเงินห้าบาทไปซื้อขนมแปดบาทซื้อได้ไหมล่ะ
เออมีอยู่ห้าบาทอยากกินขนมราคาแปดบาทซื้อได้ไหมต้นทางกัน
ไม่ได้ตัวตั้งเป็นยังไงกว่าตัวลบ มากกว่าหรือน้อยกว่า
ไม่ได้ยืนมองน้ำลายไหลอยู่เลยถูกไหม
อ่าตัวตั้งคือห้าใช่ไหมตัวลบคือแปด
บางคนก็ทำไมวิ่งกลับไปบ้านขอตังค์แม่เพิ่ม
มีอยู่ห้าหักออกสักแปดไม่ได้ไงนักเรียน
นะคะ อ่า ทีนี้ถ้าในเรื่องของสัญลักษณ์ในการ
ทำยังไงล่ะ แปดขึ้นบนห้าลงล่างได้ไหม
เรื่องลบ เดี๋ยวเราสามารถกระจายได้นะกระจาย
ไม่ได้นะคะไม่ได้นะเรา
การเปลี่ยนแปลงที่เราได้นำสื่อทางไกลเฉลิมพระเกียรติจากโรงเรียนวังไกลกังวลมาใช้การเปลี่ยนแปลงที่เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนเลยก็คือนักเรียนได้เรียนครบทุกสาระแล้วสื่อตัวนี้มีการจัดการเรียนการสอนที่นักเรียนได้ร่วมกิจกรรมแล้วมีความสุขสนุกเขาชอบมากเลยนะครับสื่อตัวนี้ จากเด็กนักเรียนที่มีแค่ห้าสิบสามคน ที่ย้ายหนีจากโรงเรียนวัดบางใหญ่ปัจจุบันนี้มีเด็กนักเรียนเก้าสิบเจ็ดคน นะครับเพราะว่าชุมชนเห็นความสำเร็จแล้วใช่แล้วกระบวนการเหล่านี้สื่อเหล่านี้ตอบโจทย์เขาได้เขาพึงพอใจ เขาจึงนำลูกหลานกลับเข้ามาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง บี บี แอล คือ Brain Based Learning นะครับ คือกระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับพัฒนาการของสมอง ของผู้เรียน ทางโรงเรียนได้นำมาบูรณาการกับสื่อทางไกลเฉลิมพระเกียรติ ดี แอล ที วี นะด้วยการเติมความสุขลงไปนะ บี บี แอล เน้นให้ผู้เรียนมีความสุขแล้วเรียนการจดจำจะยั่งยืนมากเลยครับที่กระบวนการ บี บี แอล ก็ต้องมีความเป็นมาเป็นไปต้องสร้างให้ครบองค์ประกอบของ บี บี แอล จะต้องจัด สิ่งแวดล้อม ก็คือฐานออกกำลังกายฐานออกกำลังกายของนักเรียนก็จะออกตอนเช้าเพื่อกระตุ้น ขยับกายขยายสมองนั่นเอง ให้นักเรียนกระตุ้นสมองให้เขาเปิดรับการเรียนรู้นะครับประเด็นที่สองต้องสร้างห้องเรียนห้องเรียนจัดสีจัดสรรตกแต่งให้ดีนะครับอันที่สามต้องมีหนังสือเรียนที่สอดคล้องกับพัฒนาการของผู้เรียน นะอันที่สี่ต้องมีกระบวนการเรียนการสอนที่ เป็นแบบ บี บี แอล เฉพาะก็คือสอนให้คิดสะกิดให้ถามตามให้ถึงและตรึงความสุขอันนี้แหละครับประเด็นที่ห้าสื่อนะต้องมีสื่อและนวัตกรรมที่เหมาะสมกับผู้เรียนนะครับห้าปัจจัยคือกุญแจห้าดอกที่จะไขไปสู่ บี บี แอล โรงเรียน บี บี แอล เนี่ยนะมันใช้ทุนเหมือนกันใช้เงินเหมือนกันแต่ผมอาศัยชุมชนเข้ามาช่วยเหลือครับผู้ปกครองที่เขาเห็นความสำคัญของลูกหลานเขาเขามองผมอยู่ ว่าผมทำอะไร แล้วจะส่งผลดีกับลูกหลานเขาแค่ไหนเมื่อเห็นผลเชิงประจักษ์ในปีแรกเท่านั้นครับเขาเข้ามาช่วยเต็มๆเลยครับไม่ว่าจะสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะสื่อทุกอย่างความร่วมมือมันเกิดเขาเห็นเขาเห็นผลงานนะครับซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนมากที่ชุมชนมีส่วน ดูแลโรงเรียนของเขา
การสอนแบบ บี บี แอล สามารถเพิ่มศักยภาพของเด็กได้นะก็คือเด็กสามารถที่จะนะเข้าใจ ได้ง่ายขึ้นกว่าที่ครูพูดบรรยายอย่างเดียว เพราะว่า บี บี แอล เด็กจะได้ปฏิบัติ เราจะมีสื่อในการสอนมากขึ้นนะครูจะต้องเตรียมตัวมากขึ้น
ผมรับนโยบายมาแล้วผมชัดเจนแล้วผมก็มาใช้วิธีการ สามอย่าง ที่มาขยายต่อ ถึงคุณครูในโรงเรียนผม อันที่หนึ่งสร้างความตระหนัก อันนี้หมายถึงว่าผมจีบครู จีบคุณครูผมให้เห็นให้เห็นว่าโอ้ถ้าทำแล้วเนี่ยมันจะดีมันจะเป็นผลสำเร็จเด็กจะเก่งเด็กจะมีความสุขชักจูงให้เขาเห็นก่อนผมเรียกง่ายๆว่าผมจีบครูให้เขาเห็นด้วยกับผมอันที่สอง นะครับให้ความรู้หรือถ้าจะเรียกง่ายๆก็คือผมจับประเด็นเอาเรื่อง ดี แอล ที วี และ บี บี แอล เนี่ยให้ความรู้ให้ครูเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนรู้จริงปฏิบัติได้อันที่สามลงมือปฏิบัติโดยด่วนหรือเรียกว่า jump start เลยเพื่อให้ครูเขาเห็นผลแล้วจะได้ประเมินได้ว่าสิ่งที่เราเดินมาเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยมันใช่แล้วมันถูกแล้วเริ่มด้วยวิธีการเหล่านี้ คือจีบจับและ jump start นะครับ การจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนโรงใหญ่ บางครั้งบางคราวก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับแต่สิ่งปัญหาเหล่านั้นเราจะนำเข้าที่ประชุมแล้วมานั่งคุยกัน เราคุยกันฉันพี่ฉันน้องแล้วเราร่วมมือช่วยกันแก้ เราเน้นระบบการทำงานเป็นทีม นะครับจะทำให้ปัญหาทุกอย่างเนี่ยแก้ได้และคุณครูก็พร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงตัวเองเขาไม่ปิดโอกาสตัวเองคุณครูที่นี่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆกับปัญหาที่ได้รับการแก้ก็จะนำมาพัฒนาทันทีเลยคุณครูก็ให้ความร่วมมือเพราะว่าหนึ่งคุณครูเห็นเป้าหมายที่ชัดเจนเห็นธงข้างหน้าว่าถ้าทำอย่างที่ ผมได้นำเรียนแล้วผลจะเกิดกับผู้เรียน องค์กรจะเป็นองค์กรแห่งความสุขคุณครูพร้อมปฏิบัติกันทุกท่านเลยครับรูปแบบ ดี แอล ที วี และ บี บี แอล ที่โรงเรียนวัดบางใหญ่บางใหญ่นำมาใช้เนี่ยใหม่ๆก็ยังขัดขัดข้องๆอยู่แต่ผมได้เติมเต็มให้คุณครูอยู่ตลอดมีการนิเทศกำกับติดตามให้คำแนะนำครูผมเข้าใจชัดเจนนะครับแล้วก็ทำมีพัฒนาการต่อเนื่องมาเรื่อยๆดังนั้นเส้นทางเดิน มันชัดนะครับ ครูก็ไม่ลำบากที่จะปฏิบัติ
ค่ะท่านผอคะจากที่สังเกตนะคะ คุณครูของท่านผอนี่ก็มีบุคลิก ที่มีการเตรียมความพร้อมได้ดีมากเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็มีความเป็นกันเองกับนักเรียนแล้วดูแล้วนักเรียนเขาจะมีความสุข
ครับ
ในการที่คุณครูแบบสนใจเป็นรายคนนะคะ
ครับ
แล้วท่านผอได้สนับสนุนอย่างไรบ้างคะคุณครูถึงได้แบบว่า แบบทำได้เต็มที่เต็มร้อยขนาดนี้ค่ะ
สนับสนุนด้วยการ สื่อการเรียนต่างๆเราสนับสนุนให้เขาได้ผลิตขึ้นมาแล้วก็ความรู้ต่างๆเราได้มีการเติมเต็มความรู้มีการประชุมกันตลอดนะ เพื่อเพิ่มศักยภาพ
ค่ะ
ผลการเปลี่ยนแปลงมีการประเมินคุณภาพผู้เรียนสิ้นปีโจทย์ที่ถามมาข้างต้นคำตอบคือผลการสอบในระดับชาติทั้ง เอ็น ที และ โอ เน็ต ที่โรงเรียนวัดบางใหญ่สูงกว่าระดับประเทศซึ่งเป็นเรื่องที่คุณครูภาคภูมิใจมากโรงเรียนวัดบางใหญ่นะครับใช้สื่อ ดี แอล ที วี เป็นหลักในการจัดการเรียนการสอนเลยครับเราใช้สอนทุกกลุ่มสาระนะครับยกเว้นชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม ที่ เราสอนด้วยกระบวนการ บี บี แอล สอนด้วยคุณครูเองเลยมีภาษาไทยและคณิตศาสตร์เท่านั้นแต่สื่อ ดี แอล ที วี เราก็ใส่กระบวนการ บี บี แอล ลงไปทุกสาระนะครับเราไม่ได้ทิ้งกระบวนการนี้เราเสริมเข้าไปนะครับทำให้นักเรียนมีความสุขและสนุกกับการเรียนรู้ ซึ่งมันเป็นหัวใจเลยนะครับ
นภาคือท้องฟ้านะคะ ฉันเย็นนะฉันจึงได้มา เข้ามารวมตัวกันเลยผูกสัมพันธ์เป็นแม่
เด็กๆเขาจะมีความกระตือรือร้นนะครับในการเรียนกับสื่อ ดี แอล ที วี และกระบวนการ บี บี แอล ที่บูรณาการเนี่ยเขาจะมีความกระตือรือร้นและตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา อันนี้จะทำให้การเรียนของเขา มันมองแล้วมีความสุขอะเราเห็นผู้เรียนแล้วเรามีความสุขเขาจะมีความสนุกอยู่ตลอดเวลา
จะเห็นนักเรียนเขาร่วมมือกันแบบคลึกครื้นมากมีความสุข
ครับ
ดูจาก
เป็นประจำนะครับ
ค่ะ ดูจากสีหน้าและแววตาแล้วเหมือนว่าเด็กเขาแบบพอใจมากกับการที่ได้ทำกิจกรรมแบบนี้นะคะ
ครับ ครับบทบาทของคุณครู ปลายทางสำคัญนะครับ คือขั้นแรกคุณครูปลายทางจะต้องนำกระบวนการ บี บี แอล เพื่อกระตุ้นสมองก่อนขยับกายขยับสมองให้เด็กมีความสุขก่อน แล้วเราก็จะเริ่มเรียนจาก ดี แอล ที วี ทีนี้ครูปลายทางต้องอยู่ประจำห้องเรียน ต้องคอยกำกับห้องต้องเสริมในสิ่งที่เด็กเขาอยากรู้เพิ่มเติมทันที และท้ายที่สุดจะต้อง สรุปเมื่อจบชั่วโมงถ้าครูไม่ทำบทบาทหน้าที่ตรงนี้เปิดทีวีแล้วออกไปนอกห้อง ล้มเหลวทันทีครับ จะล้มเหลวเด็กจะไม่ได้อะไรเลย น่าเสียดาย
ใบงานอันนี้นะคะใบงานกิจกรรมอันนี้เขียนชื่อใต้ล่างลูกไม่ไม่เหมือนใบงานกิจกรรมอันที่แล้ว เอาเขียนเลยลูกการตรงได้เออจะจะใส่เลย นักเรียนกระจายให้ครูเห็นด้วยแสดงว่านักเรียนเข้าใจ
ผลจากการที่เราใช้สื่อทางไกลเฉลิมพระเกียรติ ดี แอล ที วี และกระบวนการ บี บี แอล นะครับที่ภาคภูมิใจเหลือเกิน นั่นคือนักเรียนที่ผมเคยประสบปัญหาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ซึ่งมีอยู่ในโรงเรียนมันไม่น่าจะมีเนี่ย ตอนนี้มันหายไปหมดแล้วครับตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง ที่นี่อ่านออกเขียนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากการประเมินของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาได้มาตรวจสอบ
อ่านลูกแมว คำว่าแมวทราบไหม ว่า คำนี้ใช้สระใด สระอะไรลูกสระแอออกเสียงลูกมอแอวอแมว
คุณครูเมื่อได้ใช้สื่อ ดี แอล ที วี เหมือนกับเขาได้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดทุกชั่วโมงนะครับเพราะคุณครูจากต้นทางโรงเรียนวังไกลกังวลนะ ผมถือว่าเป็นครูที่มีคุณภาพสูงมากเลยเขาจะเป็นแบบอย่างให้กับครูปลายทางที่โรงเรียนวัดบางใหญ่เนี่ย ได้พัฒนาตัวเองไปด้วย ไม่ต้องออกไปอบรมที่ไหนเลย ตรงนี้ช่วยได้นะครับ ผู้เรียน ได้เรียนได้เห็นกิจกรรม ได้ทำกิจกรรมร่วมกับสื่อเหล่านี้เขามีความสุข ศักยภาพการกล้าแสดงออก เขามีขึ้นชัดเจนมากนะครับ
ก็จากที่เห็นชัดๆเลยนะคะจากแต่ เริ่มแรกเนี่ยก่อนที่ยังไม่ได้มีการนำเทคโนโลยี การศึกษาทางไกลเฉลิมพระเกียรติเข้ามาใช้บูรณาการร่วมกับ บี บี แอล ที่โรงเรียนบางใหญ่เนี่ยค่ะ ที่โรงเรียนนี้ก็จะมีสภาพเหมือนว่าสภาพแวดล้อม ก็จะเป็นรกๆแล้วก็นักเรียนเนี่ยก็จะมีจำนวนแค่ห้าสิบเจ็ดคนซึ่งถือว่าน้อยมากเข้าข่ายที่ว่าโรงเรียนนี้จะถูกยุบได้เลยแล้วคุณครูเนี่ย ก็จะไม่มีความเชื่อมั่นในการจัดการเรียนการสอนในวิชาที่ตัวเองไม่ถนัด อย่างเช่นคุณครูป หนึ่งเนี่ย ก็จะถนัดสอนในบางวิชา บางวิชาอีกตั้ง แปดกลุ่มสาระเนี่ยค่ะที่ไม่ถนัดเนี่ยก็ไม่มีความเชื่อมั่นในการสอนเพราะฉะนั้นการที่คุณครูไม่เชื่อมั่นในการสอนเนี่ยมันเป็นการปิดโอกาสของเด็ก แต่การที่เรานำเทคโนโลยีทางการศึกษาทางไกลเฉลิมพระเกียรติเข้ามาใช้เนี่ยค่ะเป็นการอุด ช่องโหว่ปิดจุดบอด ของคุณครูที่จะสอนในวิชาที่ไม่ถนัด เพราะฉะนั้นเป็นการเติมเต็มโอกาส ให้นักเรียนเนี่ยได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพจากคุณครูที่มีความสามารถเชี่ยวชาญในวิชานั้นๆได้อย่างครบถ้วนครอบคลุม
การที่โรงเรียนวัดบางใหญ่เนี่ยได้นำ ดี แอล ที วี แล้วก็ บี บี แอล มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนเนี่ย สามารถเพิ่มศักยภาพให้โรงเรียนได้เป็นอย่างมากเลยทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเนี่ย สูงขึ้นในทุกกลุ่มสาระในทั้งแปดกลุ่มสาระนะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับทั้งเขตและก็ชุมชนทั่วไป
โครงการสื่อทางไกลเฉลิมพระเกียรติ ดี แอล ที วี นะครับนักเรียนเนี่ยรับทราบเพราะคุณครูบอกว่าเนี่ยเป็นโรงเรียนของในหลวงสร้างไว้แล้วก็เอามาใช้ถึงโรงเรียนใน ชนบท เราก็ได้อานิสงส์ตรงนี้นักเรียนรู้ครับนักเรียนมีความภาคภูมิใจนักเรียนรักในหลวงมากที่ได้ทรงพระกรุณากับสื่อทางไกล ดี แอล ที วี นะครับโรงเรียน ชนบทอย่างผมเนี่ยนะ มันมันมีอุปสรรคเยอะ จำนวนครูไม่ครบ มีวิชาเอกไม่ครบได้สื่อ ดี แอล ที วี เนี่ยมาช่วยประชาชนบ้านนอก ชนบท ได้อย่างดีมากผมซาบซึ้งมากนะฮะในสื่อตัวนี้ แล้วคิดว่าก็จะใช้ตลอดไปนะครับเพื่อลูกหลานของโรงเรียนวัดบางใหญ่กับสื่อทางไกลที่ในหลวงพระราชทานให้พวกผมมา